Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
สวัสดีพี่น้องป้องปาย SL สิพาไปเที่ยวต่างจังหวัดเด้อค่ะ ไปเที่ยววังเก่า เอาของไปฝากหมู่ แล้วก็สิแวะวังเก่าเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเห็นหมู่ก็ว่าสิไปคือกันก็เลยไปล่วงหน้าก็บ่พ้อกันดอก เอาของไปให้อยู่บ้านแล้วก็พากันไปต่อเนาะค่ะ อันคลิปนี้ก็สิเป็นถ่ายแนวตั้งเนาะ อันไปแวะเบิ่งอันผักป่าผักหญ้าที่มันกินได้นำเนาะค่ะ ไปหาเบิ่ง แล้วก็ลองกล้องตัวใหม่นำนี่ล่ะ ว่ามันเป็นจั่งใดแต่ว่าลมแรงแรงก็เลยมาอัดเสียง อั่น เว้าใส่ทีหลังเอาค่ะพี่น้องค่ะ ก็ปิดเสียงแหน่บ่ปิดเสียงแหน่ล่ะ หม้องใดลมบ่แรงก็เว้าอยู่ค่ะพี่น้อง บักเงาะฝรั่งพี่น้อง เห็นบ่หน่วยบักเงาะโอ้ยมันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง คือบักเงาะเมืองไทยบ่เงาะค่ะเงาะ ป๊อดพี่น้อง ต้นอันนี้เขาหมายความว่าจังไดพี่น้องเอ้ย มีจุกนมจุกเอ่ออีหยังอ่ะแนวดูดนม หลายหลาย เขาเอิ้นต้นไม้อีหยังนี่มันต้องมีศักดิ์สิทธิ์อีหยังจักอย่างเนาะค่ะพี่น้องคะเอามาฝากประเทศ Denmark ก็มีแบบนี้ค่ะพี่น้องคะโอ้ยพุ่นน่ะ แขวนไว้สูงๆก็มีเด้อค่ะพี่น้อง หึ หลากหลายขนาดเลยจุกนมค่ะพี่น้องคะผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอกในเด้อค่ะ มันคืออีหยัง พุ่นน่ะจุกนมเด้อค่ะพี่น้องคะจุกนมเด็กน้อยเห็นไหม เฮ็ดอีหยังล่ะพี่น้องนี่ ตรวจสอบกันเด้อ คือเห็ดผึ่งโอ้ พี่น้อง เห็ดผึ่งเลียด มีอีกบ่ พออีกแล้วพออีกแล้วดอกที่สอง โอ้ ดอกนี่คือสีเน่าดอกเนาะพี่น้องนี่ เน่า สองดอก เห็ดผึ้งแม่มด แหล่ ว้าว เห็นบ่คะ หนาวแล้วค่ะอากาศเย็นแล้ว มีอีกบ่ อ้าวเห็ดตะไคร้พี่น้องเห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้ Denmark พี่น้อง เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้พี่น้องเห็ดตะไคร้ Denmark ก็มีเด้อค่ะคือกันของเมืองไทยเลยค่ะกินดิบก็ได้เด้อค่ะ โอ้กล่องโตใหม่เนี่ยคือเป็นจั่งซี้ forget ว้าว ตะไคร้สองดอกพี่น้องตุมุติมิเลย ตุมุติมิเห็ดไข่ เห็ดตะไคร้ตะไคร้เขียวค่ะพี่น้องค่ะ สองดอกใหญ่ๆงามๆโอ้ โอ้ my god แบบนี้ต้องแซ่บค่ะแซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้องค่ะ เปิด ดงตะไคร้บ่นี่แม่นบ่ เฮ็ดหยังพี่น้อง เฒ่าแล้วค่ะพี่น้องคะ เฒ่าเบิดแล้วเฒ่าเบิดแล้วโอ้ย เฒ่าเบิดแล้ว เฒ่าเบิดแล้ว นี่เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวพ่ออีกแล้ว ว้าว เว้ย ขาโดนกิน เห็ดผึ้งหวานอันนี้ค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน แต่ว่าเอาไว้ทำพันธุ์มาย่างเที่ยวเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อ พ่อเห็ดผึ้งกระไทยพี่น้องเบิ่งนี่นะ โอ้ยอ่ะ อืม อันนี้ก็เห็ดทานค่ะ เน่าเห็ดทาน อุ้ยน่าแหล่ดอกนี่พี่น้อง โอ้ นี่พ่อดอกน้อยมัน น่าแหล่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ดอกใหญ่ น่าแหล่ดอกนี่งามขนาดเลยเนาะ ปนอิ่มอยู่เด้เนาะ นี่ ดอกนี่รังแตกเลย แตกครับพี่น้องค่ะ ว้าว งาม ไปสามดอกแล้วพี่น้อง ดอกนึงพี่น้อง งามๆเลย ดอกนี้ได้บ่นี่ โอ้ดอกนี้เดี๋ยวตัดขาเบิ่งก็นอกพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง นี่งามเลย ว้าว สุดยอด ไปแล้วค่ะเฮ็ดนาแหละ ปอด ทำหัวคนทำหัวเด็กหน่อยเลยพี่น้อง ปัดปัดปัดเต็มจอแล้ว ปอดเบิ่งพี่น้อง ชำปุญงฝ่ามือเลยนี่ เห็นบ่ค่ะฝ่ามือหุ่มบ่บ่หุ่มเนาะค่ะพี่น้องค่ะว้ายเบิ่งเจียวพี่น้องเบิ่งขามันพูดนะ นี่แหละ เห็ดชำปุญงกินได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ท่านดอกจูมมัน จูมจูมตุมุไตมี จุ่มจุ่มตุมุไตมี มาดิ เนาะ เห็ดเปิง ปอดพี่น้อง ดอกแรกของปีนี้เด้อค่ะ Pigsvamp เห็ดถั่วเนาะเห็ดถั่วลันเตาเราก็มาแล้วเห็ดถั่ว ดอกใหญ่ๆอวบๆอึมๆเลยค่ะ เห็ดถั่วค่ะพี่น้องค่ะ Pigsvamp เนาะค่ะ งามบ่ค่ะดอกนี่โอ้มันสุดยอดเลยเนาะแต่ว่ามีดอกเดียว พี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอด เออดอกแรกของปีพี่น้องค่ะ ปอดบักเงาะ บักเงาะ Denmark พี่น้อง ผลไม้ประเทศ Denmark เด้อค่ะ โคนมันคือบักเงาะเมืองไทยเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งใกล้ๆเบิ่งพุ่นอ่ะ พุ่นโด่งโดก เห็นบ่ค่ะซูมให้เบิ่ง คือบักเงาะบ่พุ่นน่ะ ว้าย พุ่นน่ะ เอา ซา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  ตาสีลายทดลองกล่องตัวไม้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ยังบ่ทันได้คุ้นเคย ว้าย เขาจุดประทัดถึงไปจุดอีหยังกระดอกกระแดดทะบุนี่ เอาซูมไกลๆให้พี่น้องเมืองซูมเบิ่ละบ่ อันนี้หมูมันโลนลงมาเด้อค่ะพี่น้อง หืม ขันเมืองไทยก็สิว่าบักบกเด้อเด้อ <laughs> นี่ค่ะ นี่ต้นของเขาเนาะ โอ้ย โอ้สะท้อนแสง มันโลนค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อไปต่อ สวัสดี สวัสดีพี่น้องเป็นทางการเนาะค่ะ เอส แอล มาย่างเที่ยวนะคะเป็นเป็นสวนเอ่อ เอ่อสงวนเป็นเอ่อ เขาเอิ่นว่าเป็นวังเก่าเนาะค่ะเป็นวังเก่า เอส แอล ก็มาหามาหาชม บรรยากาศอัน บ่ได้มาเที่ยวโดดแล้วเนาะ มื้อนี้วันหยุดแฟนพา มาออกเที่ยวอันแวะอันเอาของไปให้หมู่นำล่ะอัน แนวอยู่แนวกินไปฝากหมู่เนาะเราก็เลยมาแวะเอ่ออ่าวังเก่าเนาะค่ะเห็นหยังก็ถ่ายถ่ายถ่ายมาฝากพี่น้องก ของธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะหูแน่บ่หูแน่ไปสลาเฮาบ่ได้ศึกษาเนาะแต่ว่าก็เอาบรรยากาศมาสู่พี่น้องเบิ่ง นะคะเฮ็ดกับพ่อค่ะเฮ็ดน้ำสนามนี่แหละอืม อืม ก็สิ เฮ็ดอันใดมันพอเก็บได้ก็เก็บไปพอได้ ไปเฮ็ดกินเนาะแต่มันอยู่บนสวนสาธารณะพี่น้องคะก็บ่กล้า บ่กล้าไปย่างเก็บหลายเนาะแต่มันบ่ค่อยมีแล้วล่ะค่ะก็มีมีเห็ดนาแลเนาะเห็ดนาแลเห็ดตะไคร้ เป็นดงก็มีพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันเน่าเบิด มันเฒ่าทิ้งเบิดเนาะ เอ้า คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แต๋วได้เด้อค่ะมื้อนี้ลองถ่ายอันกล้องโตใหม่เนาะ เอ่อถ่ายแนวตั้งค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ จะว่ากันเด้อค่ะคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆให้แต๋วไลฟ์สไตล์ Denmark นำเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญบรรยากาศดีดีประเทศ Denmark มื้อนี้หนาวแล้วค่ะพี่น้องค่ะเย็นเย็นจักเขาจุดอีหยังหนู โป่งปังโป่งปังอยู่เนาะพี่น้องค่ะ เอาละ ไปแล้วค่ะ